สวัสดีครับพบกับคลิปรีวิวเลยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวสาหร่ายจาก 7-Eleven ครับก็จะเป็นรสที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นสาหร่าย original นะครับซึ่งเราไม่ได้เอาสาหร่ายรส spicy หรือรสอื่นมาเพราะว่าเราจะทดสอบว่ารส original ของสาหร่ายอันไหนบ้างนะที่จะสามารถแบบรับประทานแบบชิลๆในเวลาว่างนะครับก็วันนี้ได้มา4แบรนด์ของสาหร่ายนะครับก็หาได้เท่านี้เนาะก็ไม่รู้ว่ามีอีกไหมแต่ว่าเราเจอมา4แบรนด์ครับมาเริ่มอย่างแรกเลยนะครับก็สาหร่ายแบรนด์นี้ครับไม่คุ้นเลยว่าชื่ออะไรตะวันแดงไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้ครับเรามาลองชิมเลยว่าสาหร่ายตะวันแดงเนี่ยจะมีรสชาติเป็นไงบ้าง ตัว packaging เนี่ยเป็นเบนเทนนะครับซึ่งให้ความแบบ feel เหมือนอารมณ์แบบเด็กแบบสมัยก่อนเลยอะคือเบนเทนเวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่แบบเก่ามากเลยในตั้งแต่แบบเราเป็นเด็กแล้วอะ ไม่น่าเชื่อว่ายังเอามาทำเป็นแบรนด์สาหร่ายอยู่เดี๋ยวจะลองมาชิมรสชาติเลยว่าจะอร่อยไหมเป็นยี่ห้อที่ไม่ค่อยรู้จักเลยตะวันแดง เดี๋ยวมาลองชิมเลย ตัวสาหร่ายมีความกรอบตัวแผ่นเนี่ยไม่ได้เขียวมากมันจะมีความออกเหลืองๆนิดนึงอะ รสชาติเนี่ยหวานตัว texture เนี่ยกรอบ ก็สำหรับเราอะก็คิดว่ามันก็พอกินได้เนอะแต่ว่ามันเหมือนแบบใน feel ให้แบบความเป็นเด็กมากกว่าแล้วก็รวมถึง packaging มันด้วยอะมีความเป็นแบบเด็กๆมากเลยอะมาถึงตัวต่อไปนะครับก็ตัวนี้เลยซิลิโกะนะครับสาหร่าย original อันนี้เป็นแบรนด์ในสมัยแบบเด็กมากเลยแบบนางเงือกน้อยอะไรเนี่ยก็มาจากตัวนี้เลยนางเงือกซิลิโกะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเลยว่าสาหร่ายซิลิโกะเนี่ยรสชาติดั้งเดิมมันจะเป็นยังไงนะครับเคยกินแต่ตอนเป็นเด็กแล้วแต่ว่าจำรสชาติไม่ค่อยได้เนาะนี่ ตัวสาหร่ายก็จะให้มาประมาณ6ชิ้นนะครับ อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้ เรามาชิมกันเลย เหมือนกับสาหร่ายที่มันเป็นตัวห่อแบบนี้ยาวๆในที่เขาขายกันตามไหนอะที่มันจะเป็นแบบที่เขาคิดว่ามันจะเป็นทำมาจากพลาสติกนะแหละของจีนอะได้2แผ่นนะครับตัวกลิ่นมันก็หอมนะเดี๋ยวมาชิมกันเลยถามว่าแตกต่างจากตรงนี้มันแตกต่างมากอันนี้ให้ความรู้สึกแบบบางๆเหนียวๆอะไม่ได้ให้กรอบความกรอบก็มีแต่ว่ามันไม่ได้กรอบเท่าไอตัว อะไรนะตะวันแดงตัวนี้ของเด็กอะ ก็ถือว่าไอตัวซิลิโกะเนี่ยก็พอใช้ได้นะแบบรับประทานชิลๆแบบเหมือนนั่งกินแบบในเวลาเรียนนั่งกินในออฟฟิศอะไรเนี้ยก็ตัวเนี้ยโอเคเลยต่อไปนะครับก็นี่ตัวยอดฮิตมากเลยนี่กับตัวนี้นะครับ Big Cheese จากเถ้าแก่น้อยนะครับเป็นรส original มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปที่แบบทุกคนต้องรู้จักเลยอะเป็นในวัยเด็กของเราเหมือนกันเลยเรามาลองชิมกันเลย สาหร่ายแผ่นเล็กมากได้แผ่นเดียวด้วย นี่แต่ตัวสาหร่ายเนี่ยมีความเขียวมากรู้สึกแบบ ต่างกับไอตัวนี้เลยอะไอตัวนี้จะมีความแบบเป็นเหลืองๆอะเหมือนปรุงรสหรือเปล่าน่าจะรสปรุงจัดหน่อยไอตัวเนี้ยเขียวเขียวสวยมากกลิ่นก็โอเคมีความเป็นแบบสาหร่ายอบอะตัวนี้ feel แบบความเป็นสาหร่ายที่แบบค่อนข้างดีมากเลยจากไอ2ตัวเนี้ยซึ่ง2ตัวเนี้ยให้ความเปอร์เซ็นต์สาหร่ายที่ออกมามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรือว่าจะเป็นเกรดสาหร่ายคนละแบบสปีชีส์หรือพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าไอตัวเนี้ยรับประทานแล้วแบบอร่อยมากเลยอะรสชาติก็ไม่ได้แบบจัดจ้านมากมีความกลมกล่อมเค็มๆนิดๆถือว่าตัว บิ๊กชีสเถ้าแก่น้อยอ่ะผ่านเลยอ่ะหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นนี่มาชิตะนะครับสาหร่ายจากเกาหลีมาลองชิมเลยตัวนี้จะราคาแพงนิดนึงตัวสาหร่ายมีความบางมากแล้วก็เป็นสีเขียวตัวนี้จะเขียวเข้มกว่าไม่รู้ว่าสาหร่ายคนละพันธุ์หรือเปล่ารู้ว่าแล้วก็หนากว่ากรอบกว่าแต่ตัวนี้จะรู้สึกแบบบางๆอ่ะแล้วก็เขียวๆอ่ะ feel คล้ายๆพลาสติกไงไม่รู้อ่ะรสชาติก็จืดๆแล้วก็ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรอ่ะไม่ได้กรอบขนาดนั้นนะมันเป็นแบบบางๆเหมือนกินแบบแผ่นพลาสติกแบบแผ่นพลาสติกแบบกระดาษพลาสติกแก้วอะไรประมาณนั้นอ่ะตัวสาหร่ายบางมากบางมากๆถามว่าที่ชอบที่สุดก็คือตัวไหนในดวงใจของเราเลยบิ๊กชีสของเถ้าแก่น้อยครับอร่อยมากแล้วก็รสชาติกลมกล่อมพอดีเค็มพอดีแล้วก็กรอบแบบมีความเป็นสาหร่ายเต็มคำมากกว่าแล้วก็นี่ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ซิลิโกะนี่สามารถนั่งกินชิวๆได้เลยเนี่ยเวลานั่งอะไรทำอะไรชิวๆก็ตัวหยิบซิลิโกะมารับประทานได้เลยนะครับคำนี้ก็จะเป็นรีวิวสาหร่ายจากร้านค้า7-11นะครับหากไม่ได้หยิบสาหร่ายตัวไหนมาเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับว่าเซเว่นที่เราไปเนี่ยก็มีจำนวนเท่านี้นะครับครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวสาหร่ายของเรานะครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องของเรานะครับอย่าลืมครับเรามีกิจกรรมในการแจกของครับเมื่อถึง 5,000 subscribe ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ